เครื่องปริ้นนะครับใช้งานอยู่มีอาการเสียงเครื่อง ดังแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ อาการเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้เป็นรุ่น Epson นะครับ มี Wi-Fi ด้วย L455 นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูอาการครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เสียงเครื่องปกตินะครับ ได้ยินไหมครับเสียงนี้คืดหนึ่งแล้วก็ขึ้น error ครับ เครื่องพิมพ์ผิดพลาดสำหรับ รายละเอียดดูที่เอกสารคู่มือนะ เดี๋ยวเราก็ ลูกค้าบอกว่าใช้ UAD นะครับอีกวันมาก็มีอาการแบบนี้ เรามาเช็คเบื้องต้นนะเปิด สแกนเนอร์ขึ้นนะครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เหมือน ปรินเตอร์จะ เอาหวีมาหวีผมนะครับเผอิญปรินเตอร์ไม่มีผมนะครับ มีหวีติดอยู่ที่ตัว feed นะครับ อันนี้มองเห็นด้านในเครื่องนะเดี๋ยวเรามองดูด้านเข้ากระดาษนะครับว่า เห็นไหม ไม่เห็นมองไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่เปิดหน้าเครื่องมองไม่เห็นนะครับ อาการแบบนี้เพื่อนๆลองเช็คดูนะครับ ลองเปิดสแกนเนอร์ดูก่อนนะครับ ลองเปิดสแกนเนอร์ดูนะครับ ว่ามีอะไรแปลกปลอมติดอยู่หรือไม่นะครับ ทำการดึงปลั๊กออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหวี ออกนะครับ เพราะว่าเครื่องปริ้นรุ่นนี้นะครับ ไม่มีผมนะครับ ไม่ต้องใช้หวี เอาออกมาแล้วนะครับ ตัวหวีนะครับเอายากเหมือนกันมันติดแน่นชิ้นมันใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามา test เปิดเครื่อง test ดูนะครับว่า หลังจากเอาหวีออกแล้ว เครื่องเป็นยังไงบ้าง หลังจากเอาหวีออกนะครับ เรามา test เครื่องว่าปกติ โอเค ปกตินะครับ พร้อมใช้งานครับ ขอบคุณครับ